มาสนใจไหมสนใจถือไหมให้อามาถ่าย
ปานฮิมิก็เลยแกะเดี๋ยว
มา
อันนี้เดี๋ยวมาเก็บรูปภาพนิ่งไว้ก่อนอะ
100,000 sub ช่อง IS Sound สักหน่อย
เอาใหม่ฮิมิเดี๋ยวอัดคำพูดใหม่อะ
โอ้ อัดกล้องนี้แล้ว
อ่ะ
มา
โฮฮาอีก
ตัดแบบเรียวไว้ไง นี่มือสั่นจริงนะ
จากไหนคะเนี่ยรางวัลเนี้ย
จากอเมริกาวันนี้
ใครให้เรา
YouTube
โอเค
อันนี้มือสั่นจริงนะ
ดีใจไหมคะจักรพรรดิ
ก็เพิ่งเคยจับ บอกเลยเพิ่งเคยจับ
ทำไงถึงได้รางวัลนี้มา
ก็มียอดติดตาม 100,000 ซับแล้วก็ต้องส่งเรื่องไปให้เขาด้วยนะเพราะว่าถ้าไม่ส่งเรื่องให้เขาเขาก็ไม่ส่งมาให้เรา
อยากบอกอะไรคนที่กดซับเราไหม
ก็ขอบคุณครับผมสำหรับการติดตามครับผมตลอดหลายปี มา แหม
ดูพร้อมๆกันเลยนะ
ดูครับผมมีการปิดนี่ภาษาไทย มาครับผมเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง นี่ครับ ใบแบบนี้เลยครับ YouTube ครับผมอันนี้เป็นทาง Official นะครับส่งมาจาก YouTube เลยครับ
YouTube Award Creator ใช่ไหม
นี่ครับผมมีลายเซ็นนะผมของ CEO YouTube นะครับ นี่ครับ CEO YouTube เซ็นลายเซ็นให้เลยนะครับ มา
ดีใจไหมคะ
ดีใจดูมือดูมือ
<laughs> สั่นเลย
ดูมือสั่นนี่
โอ้โหอันนี้เขาเรียกอะไรโล่อะไร
เขาเรียกว่าโล่เงินครบ 100,000 Subscribe
ครับผม
IS Sound Digital Movie สุรินทร์นะครับ
ค่ะ
ชื่อนี้ มา
สวยมากเลยทำด้วยเหมือนแบบสแตนเลสเลยนะ
สวยมาก สวยจริง
สวยจริง
เนี่ย
แกะถุงพลาสติกหน่อยครับ
ไป แกะ ปึ๊บโอ้โห
สวยมากเลย
มันเหมือนเป็นโล่เงินเลยจริงๆเลย
โล่เงินจริงเลยนะเนี่ย
อันนี้เป็นโล่อันใหม่นะถ้าโล่เก่าจะเป็นโล่กระจก ซึ่งอันนั้นหาไม่ได้แล้ว
แล้วก็ไม่ผลิตแล้วใช่ไหมอันนี้เป็นแบบว่าล่าสุด
ใช่ไม่ผลิตแล้ว
New Arrival นะคะ
ใช่ กล่องนี้ห้ามทิ้งกล่องนี้ห้ามทิ้งนะ
สวยมากเลย ทำไมเหรอมีความหมายยังไง
ก็มันของ YouTube ไงเก็บไว้เพราะว่าน้อยคนที่จะได้นี่มีที่แขวน
อ๋อ
เราตั้งได้ด้วยแขวนได้ด้วย สำหรับใครที่ไม่รู้ว่า1 ล้านซับเนี่ยครับผม
โอ้โหทำยังไงเราจะได้1 ล้านซับนะคะต้องขอความ
1 ล้าน อันนี้1 ล้านซับสีทองครับอันนี้คือ10 ล้านคือเป็นโล่เพชร
ไดมอนด์ใช่ไหม
จะมี50 ล้านอีกอันหนึ่งแต่เป็นของอีกช่องหนึ่งเป็น PewDiePie กับ T-Series อันนั้นจะเป็นช่อง
อ๋อ
ที่เป็นโล่แบบพิเศษเป็นโล่แบบสั่งทำแบบไม่เหมือนใครเลย
ค่ะ
นี่ครับ
สวยไหม ถูกใจละสิรางวัลอันทรงเกียรติ
Silver Button ใช่ไหม นี่100,000 subscribe ก็คือถ้าเราได้โล่มาแล้วก็คือเราผ่านเกณฑ์
เราผ่านเกณฑ์ที่เขาตั้งกฎไว้ใช่ไหม
ใช่ก็คือเราผ่านเกณฑ์แล้ว ก็คือต้องมีเครื่องหมายติ๊กถูกด้านหลังชื่อช่องด้วย นี่ครับ
แล้วจะฝากขอบคุณยังไงดีให้กับ
มือสั่น
FC เรา
ก็ขอบคุณครับผมสำหรับการติดตามช่อง ไอเอส Sound ครับผม ส่วนท้ายผมจะมีกิจกรรมแจกของรางวัลนะครับ
10 รางวัลใช่ไหม
ประมาณใช่10 รางวัล
แต่จะเป็นอะไรเดี๋ยวขออุบไว้ก่อน
กิจกรรมยังไม่โพสใช่ไหมยัง
อย่างของรางวัลยังไม่โพสแต่ว่าโพสว่าเราจะแจกไปแล้วไง
สวยมาก
สวยมากเลย
สวยมาก อยากได้โล่อะถ้าเป็นโล่ทองเหมือนมันจะใหญ่กว่านี้นะ
โล่ทองใหญ่กว่านี้แล้วก็ต้องมีผู้ติดตาม1
อัด
ล้านแต่เรายังขาดไปอีก800,000
ใช่1 ล้าน
กว่าคน
เราก็ต้องตามหา
800,000 กว่าซับ
แต่100,000ถือว่าดีมากนะเพราะว่า
คือของเราต้องบอกว่าเป็นเฉพาะกลุ่มไงเราไม่ได้มีคอนเทนต์ที่แบบว่าจะแตกต่างหรือว่านอกเหนือไปจากนี้
ใช่เป็นเฉพาะกลุ่ม ใช่
เราจะถ่ายทอดแค่ผลงานของเราไง
ใช่เพราะว่า
คอนเทนต์เราก็เลยไม่ต้องมีอะไรมากมาย
กลุ่มภาพยนตร์หนังกลางแปลงนี่เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างกลุ่มเฉพาะ
ใช่
เราได้100,000 ซับนี่ถือว่าเยอะมากแล้ว
ถือว่าเยอะมากแล้วก็ตอนนี้เราได้ 121,000 กว่าซับแล้ว
ใช่เห็นบอกว่า200,000จะทำอะไรนะ ฮะ200,000จะทำอะไร
เอาหนังปะทะคอนเสิร์ต
โอ้โห เวอร์มากเวอร์เวอร์พูดแบบ มีอะไรซ่อนอยู่ไหมนี่
<laughs> พูดแบบไม่คิด มีอะไรอีกไหม
โอ้คำประกาศลืมอ่าน
นี่ต้องขอบคุณจักรพรรดิด้วยนะคะที่ ตามจริงแล้ว YouTube ของเราเนี่ยได้ตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ ป้าป๋านะคะไม่รู้ว่า
ไม่ใส่ใจ
ไม่รู้ว่าเราจะต้องขอรางวัลยังไงนะคะ
<laughs> เราต้องขอด้วย
จนลูกชายเข้าไปดูที่ YouTube แล้วไปเห็นจำนวนผู้ติดตามแล้วก็เลยทำเรื่องนะคะกรอกข้อมูลอะไรทุกอย่างนะคะส่งไปทาง YouTube
คือใบนี้คือต้องอัดกรอบรูปแล้ว
ค่ะอ๋อใช่ใช่ใช่เราต้องอัดใส่กรอบ
จริง เราต้อง อัดใส่กรอบเลย
ใช่เพราะว่า100,000 ซับเนี่ยได้มาไม่ใช่ง่ายเลยค่ะ
เนี่ยครับ
จะได้100,000 sub นี่ใช้เวลา 4 ปี
ใช่4 ปี
เพราะว่าเรามีกลุ่มเดียวนะคะไม่ต้องไปติดตามกลุ่มอื่นแล้วหมายถึงว่าถ้าไปเห็นอะไรเกี่ยวกับ IS ที่มีคนไปเปิดนะคะไม่ต้องไปไอ้นี่นะคะของเรามีช่องทางเดียวคือ YouTube อันนี้นะคะแล้วกำลังจะบอกว่าเราจะสร้างอีกช่องหนึ่งใช่ไหมเฮียมิก
ใช่เป็นช่องสำรองไว้เผื่อมีปัญหา
ใช่ทำไงเราจะได้1 ล้านซับ <laughs> อันนั้นสีทองใหญ่กว่านี้นิดนึง
ทำไงถึงจะได้1 ล้านก็กดติดตามสิครับรออะไรก่
ใช
ดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ไอเอส Sound&light ครับผม
ค่ะติดตามได้ทางเพจกลุ่มนะคะแล้วก็เฟซ YouTube นะคะ IS ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวปลดล็อกนี้ รับสมัครเจ้าภาพด้วยค่ะ
เจอกันเจอกัน
<laughs> ลั่นแน่นอนนะคะ
ร้อนร้อนตังมากช่วงนี้
ร้อนตังด้วยร้อนวิชาด้วยลืมวิชาไปแล้ว
โคตรร้อนเลย ฝึกแทบทุกวันโอ้สวย
โอเค
โอเค
อาเฮมิกลา FC เราก่อน
โอเคครับผมขอบคุณครับสำหรับการติดตามช่อง ไอเอส Sound ก็อยู่ในวงการนี้มาเพิ่งเข้ามาตั้งแต่ม.5 ตอนนั้นหาเงินอยู่ทำไปทำมาก็ติดใจอยากออกงานรัวๆช่วงนี้ เหงาอ่ะ
แม่ให้วันเท่าไหร่
300
ครับเดี๋ยวต่อไปต้องขึ้นค่าตัว
<laughs>
เพราะว่าเขาใส่ใจอาชีพของพ่อแม่ค่ะเขาช่วยเต็มที่เลย โอเค
โอเค
ลาไปแล้วนะบ๊ายบาย
ครับผมไปก่อนละ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวยสวยจริงๆเอาไปอัดกรอบรูปเลยอะต้องเอาไปอัดเลยนะ
ครับ
กว่าจะได้4 ปี ถ้าเป็นช่องหนังกลางแปลงน่าจะเป็น
เดี๋ยวนะ
เจ้าแรกๆที่ได้มา
ใช่
ป้าเอามาเคียงเคียง
น่าเป็นเจ้าแรกๆเลยที่ได้
ปิดพุงอ่ะดีแล้ว
ว่าเป็น แค่ หนังกลางแปลงเล็กๆธรรมดาครับ
อ่ะมองกล้อง
ได้100,000 ซับนี่ก็ดีละ
เอาไงวะคนนี้ถ่ายอย่างเดียวเลยไม่คิดจะถืออะไรกับเขาหน่อยเหรอ
นี่ไงทำหน้าที่เบื้องหลังอยู่ เดี๋ยวมาไปเซลฟี่เองลูก
เออ เอาป๋ามีอะไรอยากจะพูดไหมกับคนติดตาม FC
ขอบคุณไงแล้วก็ฝากอีก
ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านเลยนะครับนะทั้ง ประเทศไทยแล้วก็ที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับจากที่สังเกตมี พี่น้องเราที่อยู่ต่างประเทศ กดไลค์กดเข้ามาดูเยอะเหมือนกันนะครับ
จากอิสราเอลก็มี
ใช่ฮะ
ต่างประเทศเยอะแยะ
จากไต้หวันจาก ประเทศทางตะวันออกกลางครับเกาหลีใต้
ใช่
ขอบคุณมากเลยสำหรับ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ
โอเค
ก็ฝากกดติดตามนะ แล้วก็ ฝากชมด้วยนะครับทางด้านช่อง YouTube ช่อง ไอเอส ภาพยนตร์สุรินทร์นะครับแต่ YouTube จะต้องใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษก็เลยใส่เป็น ไอเอส Sound Digital Movie
โอเค
ขอบคุณมากครับ
ป๋ามีอะไรอยากฝากกิจกรรมอะไรหน่อยไหม
ก็กิจกรรมเดี๋ยวคงจะมีนะฮะอาจจะมีการฉลองและแจกรางวัล ก็เดี๋ยวรอดูนะฮะว่าจะเป็นอะไร
ยังไงตั้งหนังนี่ตรงนี้เลยกลาง32 เมตรนี่ตั้งหน้าบ้านเลย
เอาไว้ให้ได้สัก200,000 ซับนะเดี๋ยวจะมีการจัดรายการ
200,000 200,000ยิ่งใหญ่แน่นอน
นะ
200,000ยิ่งใหญ่
เดี๋ยว
แบบไมเคิลเบย์เลย
ยิ่งถ้าทะลุเป้าเลย1 ล้านนี่โอ้โห จัดหนักจัดเต็มให้ FC ที่กด Subscribe ทุกคนนะคะ
เอาสัญญาแล้วนะ
สัญญาค่ะสัญญาคุณากร
สัญญาแล้วนะ
1 ล้านจัดคอนเสิร์ตเลย
โอ
นะ
้
จัดคอนเสิร์ตให้ดูฟรีเข้าฟรีชมฟรี
200,000 นี่เดี๋ยวฉายหนังให้ดู
จัดก่อนงานช้างเลย
ใช่ แค่ใส่เสื้อ IS ก็เข้างานได้แล้ว
เป็น meeting
แต่ต้อง1 ล้าน sub นะคะฝากด้วยอีก800,000 กว่าคน
ตามหาต่อไป
เหงื่อแตกพลั่กเลยนะคะ800,000 กว่าคนนี่ไปหาตรงไหนในประเทศไทย นะคะ
ตามหาต่อ
ตามหาต่อไป